สบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้ะมื้อนี้อ้อนก็ได้เลิกงามยามดีเนาะเนื่องจากว่าน้องมาเฮ็ดงานนำอ้า
เย
ยคนงามมาแล้วทุกค้
สบายดีเด้อจ้า
น
เอฟ ซี น้องบังออนเด้อแล้วก็ เอฟ ซี น้องแพรว่าน้ำเด้อที่อยู่ช่องน้องบังออน channel จ้า
จ้า
มื้อนี้เฮาก็มีเซอร์ไพ
มีแขกรับเชิญเนาะมีแขกรับเชิญ้นี่เลยจ้าโอ้โห
รส์เย น้องสาวคนงามจ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าดีใจจังเลย
น้องสาวคนงามเนาะ ดีใจอ่ะ
น้องสาวมายังเกาะ
มาเฮ็ดงานในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองจ้าทุกคนดู
เออ เป็นคลิปแรกนะทุกคนที่เซอร์ไพรส์มากก็คือคลิปนี้แหละเนาะอ๋อ
แบบ แมน แบบจากที่แบบว่านึกว่าสิอ้อนนึกว่าสิได้อยู่ผู้เดียวเนาะแต่ก็มีเอื้อยเข้ามามีเอื้อยแล้ว ก็ยังมีน้องสาวเข้ามาอีกโอ้โหมื้อนี้น้องบ่มีหยังหลายแต่เฮาพาน้องมาย่างเล่นเนาะเพราะว่า
ใจ แมน
น้องเพิ่นมักหมู่บ้านแบบนี้นั่นเองเนาะเพิ่นว่าโอ้ยอันนั้นอันนี้เพิ่นคือสงสัยเบิ่นนะทุกคนเดี๋ยวอ้อนจะให้เบิ่งเนาะว่าอืม
อืม อืม ว่าอุ้ยหมู่บ้านเขาคือแบบดีแท้ยังประมาณนี้เนาะ
แบบ คือดีแท้มีเครื่องออกกำลังกายแหมแล้วก็มีชิงช้าเนาะ
อืม ดูสิเล่นชิงช้าไม่หยุดเลย
แบบอันนี้คือสนามเด็กเล่นนะทุกคน มันคือเป็นสนามเด็กเล่นที่อ้อนมาบ่อยๆกับน้องนั่นเองนะแต่ตอนนี้ก็พาน้องมาพาพาน้องมาย่างเล่นมาเปิดหูเปิดตานั่นเองจ้าทุกคน
อืม แม่นจ้ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ไป แม่นจ้าไปไปเลยไปเลย
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทีมงานน้องบังอ่า
พวกเฮาในเด้อจ้า
หมู่เฮานำเด้อจ้าเด้อไปเล
แม่นจ้าไปเลยไปเลย
ยเย้
ทุกคนอ้อนจะพาน้องไว้เบิ่งเนาะนี่มันเล่นแต่มันเล่นจังได
จะได้ไหม
<laughs> มันต้องหมุนหมุนหมุนอ่านี่เด้อทุกคน
มุนบ่
<laughs> นี่เด้อทุกคนอ้อนจะพาน้องมาเล่นเนาะเพราะว่าอ้อนก็ได้เล่นบ่อยแล้วแต่น้องนะบ่เคยเล่นเนาะว่าอ่าในหมู่บ้านเพิ่นก็สิมีเครื่องออกกำลังกายแบบนี้เนาะให้แบบให้เล่นให้สบายเป็นจังได๋แหละมันม่วนบ่ม่วน
จะได้ใจบ่
<laughs> น้องก็ม่วนนะทุกคน ไป
ไปไปอันนั้นด้วยให้ให้
ไปไปลองอันนั้นดูหามัน
ให้มันออกทุกอัน
เออมันเล่นจังได๋นะไปลองดูนะ
เออ
มีเป็ดนำนั้นทุกคนมีเป็ดสามตัว
ให้จังสิบ่
บ่แม่น
เอาเฮ็ดบ่เป็นลิ้นบ่เป็นอ่ะได้เอ
<laughs> ลิ้นเนาะเออแบบนั้นแหละ
อเก่งเลยงั้นแหละ
เอ อ
ข่อยยังกลัวเลยข่อยกลัวเลยเออบ้านนอกบ่เคยออกกำลังกาย
มันแบบนั้น คือ คือคือว่าบ่เคยว่ามันมีเครื่องแบบนี้เนาะอยู่ในหมู่ตามตามหมู่บ้านเนาะแต่ละแบบว่าแต่ละหมู่บ้านมันจะจะมีแบบ
เออ แม่น อ๋ออยากได้รถถีบอีกแล้วอยากได้รถถีบ
เครื่องออกกำลังกายอย่างละรถถีบ อันนั้นมันคือรถถีบได้ล่ะลองปั่นไปอ่ะลองถีบไปเลย
อ่า โอ
เออโอ้ยแต่สิพร้อมกับบัดนี้แหละ
้ เว้นนี่
หุ่นดีแน่นอน
นั่งรถขี่รถตีเดียว
<laughs>
ยังจะปากบ่แตก
ทุกคน
แบบบ่ได้ขี่เยอะแหละ
เอ้ย
เว้าซื่อตั้งแต่ข่อยเดินทางโอ้โหข่อยขี่รถถีบแต่เฮียนก็ขี่มาเขาขี่รถจักรเลยขี่รถถีบบ่เป็น
ขี่รถถีบบ่เป็น
ยังจะหัวกับหัว
เกือบวัวทิ่มทุกคนมามาขี่รถถีบในหมู่บ้านงงเนาะเพราะว่าถนนเส้นซ้ายมันลายนะทุกคน
คือรถจักรยานนะทุกคน
เออมันก็คือรถจักรยานนั่นเองเพราะว่าแล้วก็จะมีรถอ่ารถแบบว่า รถยนต์รถเก๋งเนาะ
โอ้ยออกกำลังกายเขาเดียวเมื่อยเลยพี่น้อง
เมื่อยแล้วอ้าวดีลองอันนี้เบิ่งดูว่ามันเป็นจังไดเจ้าเล่นเป็นบ่อันนี้
เอออันนี้อันนี้เรียนยังได้อันนี้ค่ะ
เจ้าเล่นเป็นดูหะเล่นเป็นบ่
เขาเห็นอะไร
เอาเอาเอาขาสองข้างเออเออแบบนี้เออแบบนั้นก็ได้
นี่ สุดจะดอก
มาดูหาเบิ่งดูหา เออแบบนั้นแหละ
สาวๆปวดเบิดขา
ปวดขาแล้วทุกคน <laughs> อันนี้มันคือเครื่องออกกำลังกายนี่นะเอื่อยจ้ะ
นี่นะคะมันคือเครื่องออกกำลังกายเดี๋ยว
อ่าเอื่อย เอื่อยเอื่อยจะสาธิตให้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะคะ
คนทุกคนคนงามจะสาธิตให้เบิ่ง
อันนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันนะ
เศร้าๆมันจะจอยจนลมสิพัดแบบ
นะ โอ้ยทุกคนสีเครื่องออกกำลังกายกับสีเสือมันตรงกันเลย <laughs> อ้อนจะบอกเลยว่า อันนั้นคลิปดีเพิ่นงามนั่นเองจ้า
ขอบคุณนะคะที่ชม
เอ้ยให้ให้ติปแน่สามบาท
ติดในสบาทนะคะนี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ โหมันดีมากเลยหมู่บ้านนี้เนาะ
อืมมันดีมันดีเพราะว่ามีของมีเครื่องออกกำลังกายหลังจากที่เฮาเฮ็ดงานแล้วเนาะเฮาอยากมาย่างมาเล่นเพราะว่าเฮาก็เลิกงานบ่ได้เดึกนั่นเองเนาะทุกคน
แมน ก็จะมีโต๊ะให้นั่งชมวิวแล้วก็มีชิงช้าด้วยแล้วก็มี
แม่นมีโต๊ะให้นั่งกินข้าวมีชิงช้า
ที่ออกกำลังกาย
เนาะฟังฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ทุกคน
อันนี้คือ
ฝั่งนี้จะมีอ่าชิงช้าของเด็กน้อยเนาะแล้วก็ที่โฮสนี่ตรงนี้เลยนี่ แล้วก็ ตรงนี้น้องเพิ่นก็ย้านตกเนาะที่แรกนั่งเพิ่นบอกว่าย้านตกนั่งจังได๋
เดี๋ยวมันขาด
ย้านมันขาด
ความบวนแห้งจนคิดว่ายันมันขาดจินตนาการว่ายันมันขาด
อัน อันที่จริงอ่ะเขาเฮ็ดมาดีอยู่แล้วเนาะมันมันมันเป็นเหล็กแม่นบ่เอ่ย โอ้โหทุกคนมันเป็นเหล็กนะอ่ะนั่งนั่ง เออ
ไม่สามารถที่จะขาดได้
เอองามงามเอ่ย
มันไม่สามารถที่จะขาดได้นะทุกคน
สิบอกเด้อฟังผุ่นก็มีเครื่องออกกำลังกายนำผุ่น
คือเพราะว่าที่ฉันกลัวก็คือฉันเห็นในละครนั่นไงเขานั่งไปนั่งมาแล้วมัน
เต็มเลยอ่ะ โอ้ยไปเสือนั่ง
และฉันก็ ฉันก็เป็นคนอ้วนฉันเลยกลัวเออ
ขออนุญาตบากำหัวเด้อทุกคน <laughs> ยาน
กินแต่ในละคร
ยาน ยานจิงชาขาด
เขาเห็นยังไงเขานั่งอยู่
อันนี้วะ อันนี้เออมันนอนนอนแล้วเอาขานี่แล้วก็คล้ายๆว่าเอาซองมืออะ
แสงมันสว่างมัน
เออแล้วก็เอาขึ้น
มันมืด
โอ้ฉันชอบเลย
เอ๊ะเมื่อยแล้วทุกคน เมื่อยแล้วตายแล้ว
อ๋อเขาเดียวเมื่อยนะจอยอยู่บ่
อันนี้ก็กัน นี่อันนี้คอยบ่เทิงล่ะเจ้าเทิงบ่
เออโหน
ใช่
นี่นี่นี่
เบิ้ง แงบโทรศัพท์ไปในกางเกงก่อนเออ
เขาเห็นอะไร เขาเห็นอะไร
คือโฮสน่ะ
เหรอ
เออเทิงบ่โหเทิงเลยทุกคนเฮ้ยมัน
โอ้จนฟื้น
มันมันอ่อนมันอ่อนแล้วมัน
โอ้ จนฟื้น โอ้โหจะมันยูโอยูยืบยืบฟู
อย่าอย่าห้องดังไรอย่าห้องดัง
โอ้ยลีก็เห็นจะได้ก่อน
กะหันแหละ
ต้องค่าขึ้น
แบบว่าเอา
แล้วก็ค่าขืนนั่นแหละ
เออ อุ้ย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 ละมันสิพังของเขา
โอ้โห ขยันหัก
มันสิพังของเขาล่ะมันสิพังของเขา อันนี้ให้เด็กน้อยอันนี้คือผู้ใหญ่เนาะทุกคน
โอ้โหนู่นเธอต้องอันนู้นเลยมันใหญ่ อันนี้ไม่ได้
นี่อัน
อันไหน
ฟังพุ่นนะ
จะเป็นผู้เพื่อนไหนคอยทดลอง
ลายแม่นบ่
ได้นี่เนาะ
ลายบ่ล่ะคือออกกำลังกาย
ได้เลยเขาเห็นเลย
บอกเลยว่าลาย
ลินบ่เป็นนี่ได้ลินบ่เป็น
เออ มีลายแต่เล่นบ่เป็นนะทุกคน สรุป
เขาให้เด็กเขาให้เดินแล้วเขาก็ให้โหน
เออ
เขาก็ให้เราโหน
แมน
เขาก็ให้เราโหนนี่แล้วเธอให้เราโหนแบบไหนอ่ะ อย่าว่าแต่น้องเธอ
เอาปิ้นเด็กน้อยอ่ะปิ้นปิ้นปิ้นขึ้นนะแต่เฮาบ่ต้องปิ้นเพราะเฮาแค่อันนี้ซื่อๆ
อ๋อเด็กน้อยเป็น แล้วก็กระโดดลงมาเหรอ
เออเฮาแค่โหนสองข้างเฮาแค่โหนสองข้างพอ
ไปอย่างนี้เหรอ เขาก็จำสองขาสองแขน
อ่าฮะ
อย่างนี้เหรอ
อืม
นี่เหรอ นี่เหรอ
ได้เลยขอฉัน วาวลีเดอร์
ทุกคน <laughs> โอเค โอเค
เป็นลิงเหรอ
พอแล้ว
อ๋อเขาก็เล่นอย่างนี้
ไป นี่แหละเนาะทุกคนเครื่องออกกำลังกายเยอะแยะ ในหมู่บ้านคนไทยเพิ่นเนาะ
อืมดีจัง
แบบว่า เวลาเลิกงานหรือว่าเวลาแบบว่างๆเนาะสามารถแบบ
เสียเงิน
อืม สามารถแบบว่า มาออกกำลังกายบ่ต้องเสียเงินได้อ่ะ นี่เพิ่นก็สิมีไฟเปิดให้แบบ ไฟอันนี้ก็คือสปอตไลท์เนาะมันก็สิมีเป็นเวลานะทุกคนมันก็จะมีเป็นเวลาเปิดเวลาปิด
นี่คือสปอตไลท์นะคะ
อืมนี่ นี่เลยจ้า
นี่คือสปอตไลท์จ้า
เขาก็จะเปิดตรงเวลาเนี่ยเนาะ นี่เลย ฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้าน ฝั่งนี้ก็เป็นโต๊ะเนาะทุกคน เป็นโต๊ะให้แบบนางผักหินอ่อนบ่เขาเอิ้นเลยอหย่างนะ
แมนเป็นโต้หินอ่อนนะคะ
เนาะแม่นนี่แต่ฝั่งคุณก็เป็นนั่นนั่น
นั่นก็ลงน้ำหรือเปล่า
อ่าเป็นบรรยากาศเนาะแล้วก็จะมีเป็ดนำนะทุกคนเนี่ยเลย ซึ่งน้องของน้องอ้อนน่ะได้กินไข่มันแล้ว
ตรงนี้ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นอย่างเดียวนะคะแถมยังมีสวนสัตว์ด้วยนะคะ
อ่าฮะ แม่นจ้า
นู่นเห็นสัตว์บ่คะเห็นสัตว์บ่จ้า
สามตัว แต่ก่อนนะมันจะมีสี่ตัวนะรถทับมันตัวหนึ่งอ่ะ มันก็เลยเลยสาม จับได้เบิดทุกโตได้อุ้มได้เบิด คือหูอ่ะ เป็ดเป็ดในนี้หูจับได้บายได้ กินผักด้วยนะ จะบอกให้กินผักกินแตงโมได้เด้อจ้า เป็ดในนี้เนาะ
มันเป็นเรื่องปกติค่ะเป็ดกินผัก ผักบุ้งมียี่ห้อผักก็ผักออร์แกนิกนะคะ
ผักบุ้ง เออผักแบบเพิ่นเอามาให้เนาะ
สลัดปัดปลอดสารพิษแล้วก็กินขนมปังฟาร์มเฮาส์
นมปังก็กินแมนฟาร์มเฮา <laughs> อย่าบอกเลยว่ากินรู้สึกว่ากินดีกว่าคนอีก <laughs> เพิ่นจะดูแลไปย่างบ่
อืมนะคะก็จะประมาณนี้
นี่เนาะ โต๊ะมันก็สิมีสองโต๊ะ ฟังผุนโต๊ะหนึ่งแล้วฟังผีโต๊ะหนึ่ง
นี่เรามารีวิว หรือว่ามา
คลิปนี้คือแบบว่า
ชื่นชม
มาแบบทั้งสองอย่างอ่ะ
เอ่อทั้งรีวิวแล้วก็ชื่นชมแล้วก็
ทั้งรีวิวแล้วก็ชื่นชมเนาะแล้วก็
แบบว่าแบบดีเนาะ
พาน้องมาเปิดทูเปิดตา
โอ้เปิดตา
อืม
เพราะว่า มันดีเนาะมันเงียบมากเลย
มันเงียบมันนี่ว่ามันยังว่ามีมีแบบว่าน้ำวนน้ำหยังคันน้ำคันน้ำแบบว่าคันเขาปิดอันฟังเนี่ย
ฮักแก
จะเข้าเอิ้นอีหยังอ่ะบ่ฮู้คือกัน <laughs> เขาเอิ้นอีหยังนะแนวน้ำแนวให้มันน้ำ
เขาเอิ้นว่าน้ำพุ
เขาเอิ้นว่า
วุ้น แนวให้ให้ให้มันให้ให้ให้น้ำมันหมุนหั่นนะเขาเอิ้นอีหยังก็ เอิ้นบ่เป็นเด้อ
วงวงล้อ
วงล้อเอ้ยวงล้อให้มันคือที่เฮาเล่นเอ้ยที่ที่เฮาขึ้น
วงจักร
วงจักรวงจักรจักรวงเอ้ยผู้ใดบอกผู้ใดฮู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกอ้อนหน่อยเด้อจ้ะงงคือกันว่ามันคืออิหยัง
จักรวง เขาเรียกวงล้อนั่น
มันบ่แม่นวงล้อมันเฮ็ดให้หน้ามันหมุนน่ะมันเป็นเครื่องอ่ะ
แล้วก็วงล้อน้
วงล้อน้ำบ่
เออ
แม่นบ่
บ่จัก
แม่
กงจักน้ำ
กงจักน้ำเคยได้ยินแต่กงจักรดอกบัว
บ่จัก
โอ้ยจักดอกบัว
ยังก็เว้นยามมื้อแลงอะแฮงสิงามกว่านี้แหละอันนี้คือว่ามืดแล้วเนาะ โอ้ยลมเย็นมากๆเลยทุกคนอยากบอกว่าตอนนี้สามทุ่มเลย
โอ้โห มัน
ลมเย็นเย็น
บรรยากาศดีที่ไหนเนาะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดียังไม่ถึงง่วงนอนบ่ ชวนกันมายางนะทุกคน
แต่มันบ่อยากนอน
แต่ว่ามันนั่งออก
ชวนกันมายางแต่ไม่นั่งมาไปไปไปยางไปไป
อยากนั่งเว้ากันเอาเอาเอาโทรศัพท์มาเบาแบบลงยูทูบ จะลงบรรยากาศ
มันนั่งออกเองเราไปเอง
ไปไป อุ้ยฟังพุ่นก็มีได้บรรยากาศดีคือกันมีไฟพร้อมฟังพุ่นน่ะก็สิมีโต๊ะอันนึงเนาะ
อันนี้ต้นมะ
แต่ว่าอ้อนกับเอ้ยแพทย์น่ะบ่เคยไปนั่งจักเทื่อนะทุกคนในหั่นน่ะในวงหั่นน่ะ
แม่นบ่เคยไปนั่งเดี๋ยวสิไป
เพราะว่ามันจะมืดๆแต่ว่าบอนนางมันก็จะแบบว่า
นี่เล
มีไปเลยไปเลยจ้าไปเลย
ยเย้
คนงามพาไปไปคนงามพาไป
ไปนี่นะคะมันก็จะมีโซน
แม่นมันก็จะมีโซนนี้เนาะบนที่เพิ่นแบบสะอาดสะอาดเนาะแพ่เนาะบางที่เพิ่นทุกคนแบบจะมีขี้นกแต่ว่าพี่แบบว่า พี่แบบกวาดถนนเนาะ
อืม
พี่เพิ่นดูแลหมู่บ้านนะเพิ่นบ่
ผู้ดูแลสวนคนสวน
เพิ่น แม่นผู้ดูแลสวนเพิ่นจะบ่ให้มีขี้นกหรืออิหยังก็แล้วแต่ใบมวงใบไม้เพิ่นจะดูแลเต็มที่อ่ะบอกเลย ไปออนจะพาไปเบิ่งนะทุกคนมืดๆเนี่ยจักหน่อยโหทุกคนเป็นได้หลางามบ่เบิ่งพุ่นนะทุกคนเดี๋ยวออนจะเซลฟี่ให้เพิ่นเด้อ โอ้มาพอดอกไม้บ่ได้นะในหมู่บ้านนี้เนาะ
คือแบบ อุ้ย ดูสิพี่สาวฉันยืนแบบนี้สวยมากฉันจะ
เออถ่ายวิดีโอได้เลย
เราก็คิดว่าถ่ายรูป
นี่ทุกคนโอ้โหดูดูดู
นี่เวลา กองถ่าย
เพิ่นยางไปแล้วเพิ่นยางไปแล้ว
เลิกงานแล้วเนาะ
รู้สึกจังไดล่ะรู้สึกจังได
อ่ะถามความรู้สึกดิ
มื้อนี้อ้อนจะถามความรู้สึกน้องว่าเป็นจังไดเนาะมาอยู่ในหมู่บ้านอันนี้คือมื้อแรกเลยนะที่เพิ่นย้ายเข้ามาเนาะเป็นจังไดล่ะความรู้สึก
เออ
โอ้ยม่วน
ม่วนบ่
มีความสุขแฮง
มีความสุขแฮง
ดีใจตั้งแต่เมื่อคืนถือว่าสิได้มาอยู่นำเอื้อย
โอ้ ยทุกคน ดีใจนะเพิ่นบอกว่าดีใจ เพิ่งที่ว่าได้ที่ที่ได้มาอยู่นำเอื้อยเนาะเพราะว่าเอื้อยก็ต้องสองคนเพิ่นมาอยู่ในหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็ย้ายเข้ามาอีกคนหนึ่งเพิ่มเป็นสามคนแล้วจ้าหมู่บ้านนี้เย้
มีความสุขมากๆเลยค่ะ
<laughs> มักบ่หมู่บ้านนี้มักบ่
มักแรงแบบ
อืม
ม่วน
มีเครื่องออกกำลังกายนำเนาะ
ใช่แล้ว
มีแบบสปอตไลต์แบบให้ย่างยามกลางคืนฮอดประมาณสี่ทุ่มนี่แหละนะสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนี่แหละเพิ่นเปิดเนาะ
แม่นเดี๋ยวก็เปิดใหม่อีก
เดี๋ยวเพิ่นก็ปิดแม่นเดะเพิ่นก็ปิด
เปิดเปิดปิดปิดเปิด
แม่นเนาะเพิ่นจะแบบให้ความสว่าง
อืม
แล้วก็สิมีแบบว่าเห็นแบบว่าเห็นคนพาหมาหรือแบบว่าคนออกกำลังกายก็ยังมีอยู่นะคือแบบแบบย่างกันไปเต็มเต็มเลยอะบ่มีที่ว่าคนเงียบคือบอกเลยบอกเพิ่นบอกอ่าน้องน้องอ้อนแต่บอกว่าบอกว่าจั่งใดนะบอกว่าย้านเนาะน้องแพรบอกว่าย้านอ่า
แต่บ่ต้องย้านดอกเราอยู่ใน
แม่นบ่ต้อง
ย้าน
หมู่บ้าน
ย้านเนาะอยู่ในหมู่บ้านน่ะ
หมาย้านแต่หมาเหลือนั้นบ่ย้านหยัง <laughs> ฉันเป็นคนที่กลัวอะไรอยู่แล้ว
<laughs>
ย้านมาย้านมาแล่นออกมาคบ
ย้านหมาแล่นแล่นออกมาขบ <laughs> คือมัน
มาแล่นออกมาคบบ่ได้เพราะว่าหมาอยู่ในบ้าน
แม่นมันอยู่ในบ้านเนาะเขาล็อกอย่างดีเห่าซื่อซื่อ
มันก็เห่าซื่อๆเนาะเพราะว่าเขา มาหมาเป็นหมาแบบว่าหมามีมารยาทอะ
แม่น
หมาแบบผู้ดีอะ
อ่า
ไม่สามารถที่จะแล่นออกมาขบเราได้นะ
แม่น <laughs> เข้าใจบ่โอเคนะเออย่างผ่านก็เฉยๆบัดนี้บ่เป็นหยังบ่ต้องย้านเพราะว่า
มันบ่สามารถที่จะแล่นออกมาขบได้
เออมันบ่สามารถแล่นออกมาขบเราได้
อ่าแล่นมันบ่สามารถที่จะแล่นออกมาขบเราได้เนาะ
อืมเราอยู่เหนือกว่ามันเพราะว่าเราได้ย่างมันอยู่ในอยู่แต่ในบ้าน
อืม เอออยู่ในบ้าน
<laughs>
เขาไม่ค่อยออกมาเดิน
แม่นมีความสุขเนาะมื้อนี้เนาะแล้วก็
มีความสุขแรง
กินอิ่มนุ่งอุ่น
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งใจทำงานมันจะได้มีความสุข
แม่นต้องต้อง ต้องให้ทำตั้งใจทำงานนะ
อืมต้อง
เจ้าอย่า
หลังจาก
ทำงาน
มาบีบฉันสิ
ที่แบบว่า
ทำงาน
หลังจากที่ว่า
ที่แล้วแหละเวลาที่ฉันปวดเมื่อยก็จะได้มีคนนวดให้
นั่นไงหลังจากที่ว่าบ่เคยเฮ็ดงานบ้านเนาะเนาะเอื้อยแพรเนาะ
เออบ่เคยเฮ็ดงานบ้าน
บ่เคยเฮ็ดงานบ้านเนาะก็สิเป็นอ่าเทื่อนี้เป็นครั้งแรกเนาะอ้อนก็ขอบอกเลยนะว่าเอื้อยคนนี้เนาะที่สอนอ้อนเฮ็ดงานบ้านนะ
ครั้งแรก แม่น อืมนี่นะคะทุกคนต้องผ่าน
คนนี้เลยอะทุกคนน่ะ
ทุกคนนะต้องผ่านมือแพรวาหมดเลยที่มาทำงานบ้านนะคะคนนี้ก็เหมือนกันอยากจะให้ทำและตั้งใจ
อ่าแม่น อ่าแม่นทุกคน คนนี้ก็เหมือนกันเนาะอยากให้แบบ
น้องออนนะบอกเลยว่าก่อนจะเก่งได้ก็ต้องผ่านแพรวานะคะทุกคนนะคะอืมอันนี้ก็ถือว่าเธอโชคดีมากนะที่เรามาฝึก
แม่นต้องผ่านเอื้อยก่อนนะเอื้อยสอนทุกอย่างต้องจำเอาทุกอย่างเนาะ
เธอต้องจำ
แม่นต้องตั้งใจแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนบ่มีหยังหรืออิหยังก็ต้องถามเพิ่นเนาะทุกคนให้ถามให้สะอาดสะอ้านที่สำคัญก็คืออ่าที่สำคัญอิหยังนะ
อืม อืม อืมที่สำ เราต้องต้องไม่รู้อะไรเราต้องถาม
อา
ใช่เราต้องถามเพื่อจะได้เป็นความรู้และที่สำคัญที่สุดเราต้องรู้จักอ่อมน้อมถ่อมตนอ่า
อา
ใช่เราต้องรู้จักไปลามาไหว้ต้องแบบอ่ามือไม้อ่อนอ่อมน้อมถ่อมตนอ่า
อ่ามือไม้อ่อนเนาะ อา
และที่สำคัญในการทำงานเราต้องซื่อสัตย์ต่องานและต้องซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเองเราต้องซื่อสัตย์ต่อเจ้านายหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่
อา
เขาฝากเราไว้ดูแลนะคะทุกคนเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นเองค่ะคือสิ่งสำคัญในการทำงานเนาะจ้ะเนาะ
สู้ๆเด้ออีหล่าตั้งใจทำงานจะได้อยู่นำกัน
สู้ๆเด้ออีหล่าเด้อตั้งใจทำงานเด้อเอื้อยสิได้เป็นห่วง
สามคนเนาะสามเอื้อยน้องสิได้อยู่นำกันนะสิได้แบบสอนน้องเพราะว่า
อืม นี่นะคะอ่ะถ่ายรูปค่ะ
หลังจากที่หลังจากที่น้องมาแล้วก็บ่อยากให้ไปโอเคเนาะคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอ อ่าโตลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แชร์ให้พวกเฮาเด้อจ้าแมนจ้า
กด Subscribe ให้ด้วยเด้อจ้า ไปแล
มันก็จะได้ให้น้ำจ้าไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่
้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบาย